สร้างยืน อ่าครับ ครับมื้อนี้ก็ มาเลื่อยต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยเฮ็ดกระทง เอาเลื่อย เลื่อยครับ บ่ได้เอาโฟมหรอกครับ เอา วัสดุธรรมชาติ ย่อยสลายได้ครับ เอาต้นกล้วย
เอาคนไปผมไปเลี้ยงมันนะ
ครับอันนี้ก็ เฮ็ดแล้วล่ะครับนี่พร้อมขายแล้วครับ เฮ็ดด้วยวัสดุ ธรรมชาติคือ ใบตองกล้วยนะครับ เฮ็ดใบตองกล้วย งามอยู่ครับเฮ็ดงามโอ้ฝีมือเลยครับ ตองกล้วย ไอ้หยังใบใบมังมีบ่นี่ มีไหม นี่นี่ใบหยังก่อนนี่
อะไรไม่รู้ ไอ้คูนวะ
ใบคูณ อ่าไผเป็นผู้เฮ็ดเนาะ เริ่มเฮ็ดก่อนงาม
เหมือนหมูนี่ละ
งามงามอยู่ครับ ครับกลับมาเบิ่งทั้งที่ครับนี่เพิ่นเป็นยิบ ครับเพิ่นประกอบ
เพิ่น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 ก็เฮ็ดแหวมๆแล้วเพิ่นก็ตัด
ครับ อันหยังเอาใบมังมี
จ้าใบบอกมีใบขนุน
ใบ
ใบมังมี
เออใบขนุน
ใบมังมีใบขนุน
ไหนยายแป้งก็เฮ็ดใบบักหมี่
เฮ็ดเลี้ยว่ามีเฮ็ดเลี้ยนี่นี่
โอ้ยยายกินก็พอขึ้นไปใส่
ท่านได้ประดับท่านได้ประดับใส่ให้เราในดอกไม้
โอ้ข้างหลังมันเอาตัวหางหน่อยขึ้นไปทับทับให้มันไหนมันแน่น
เอานี่ดอกไม้ใส่ก่อนนี่
เอาใบไม้เฮาธรรมชาติเนี่ยครับวัสดุธรรมชาติ
เอาทาน้ำมันประกอบ
คือเฮาลอยแล้วก็
อันนี้มัน
มันย่อยสลายง่ายๆครับบ่คือโฟมโฟมมันบ่ได้ย่อยสลาย
มันบ่ม
เขากำลังไปีซื้ออยู่จ้า
ครับ
ของเก่าของเก่า
ครับเพิ่นมาซอยกันเฮ็ดครับ
ก็พับไปเลย
บ่ต้องได้ไปซื้อครับดอกครับเฮ็ดเอาเจ้าของ
โอ้ก็พับเลยได้ตัวยี่กินเข้าไปมัน
นะชาวบ้านเฮามาซอยกันครับ
ออกกับเฮ็ดคือว่าไปหนึ่งสิเป็นหยัง
บ่ของเขามันพับเลยครับป้าของเขามันบ่ได้พับเลย
พับเลย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อมันเบิ่ง
ใบคูณครับใบ มาเย็บเด้อ
ถ้าเบิ่งเคยพับใกล้กล้ามมันในเวลาพับ
เบิ่งไปมันงามนี่พี่น้อง
มันสิน้อยกว่า
อ่า
เมื่อน่ะเขาก็มีหางกับมีหางอันขึ้นไปนี่นี่
นี่ก็ หัวหน้าได้หัวหน้าสร้างเลยเฮ็ด
หัวหน้าทีม
จ้า มันบ่ได้ เนี่ยง่าย
<laughs> คือ คือ
เขาก็ตัดไปสร้างเขาก็ตัดหาง ปวดแขนเนี่ยเขาตัดหางหลายไปย่ายเบิ่งย่ายเขาตัด
อืม ตัดกลาง
ปวดแขน
ตัดกลาง
ครับนี่ก็เพิ่งเริ่มเพิ่นยิบ
ขอเขาบ่ะ
อ้อมต้นกล้วยนะครับ
จ้าอันนี้ก็ใบอันนี้
นี่ โอ้มีหลากหลายอย่างตัวเนี้ย
มีหลายอย่างจ้าหลายอย่าง
ใช่ล่ะ
นี่แบบนี้ก็มีจ้ะ
มีแต่ของธรรมชาติ
นวล
ธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวไปลางหาเขาญี่ปุ่น
นี่ธรรมชาตินะคะ โอ้ยปวดแขนได้โยกหลายแม่แขนมันสิลอยพอดี
อันนี้อันนี้ก็ แล้วแล้วบ่นี่ พร้อมขายแล้ว
ยังบ่ทันใส่ตาดาวเรื่อง
<laughs> พร้อมขายแล้ว งามๆครับพี่น้อง
ใส่ตาดาวเรื่องแหละกับเทียน
เออครับ
เสร็จยัง
หลายแบบหลายอย่าง
อันนี้เฮ็ดดีบิน
อืมครับ นี่ก็แบบอย่างหนึ่งอีกครับอืม โอ้มีแบบ มีหลายแบบหลายอย่างแห้งเนาะ
จ้า
อืมแล้วแต่ไผสิคิดได้ ก็ได้สิเฮ็ดได้งามก็เฮ็ด
หลากหลายลาย
อืมมีฮอด อิหยังน่ะลายๆนั่น
อันนี้ใบเตยด่าง
ฮะ
เตยด่างจ้า
ครับ นี่ทางนี้ก็เป็นผู้หยิบครับ
เย็บกลีบเย็บกลีบจ้า
อืม
สวยอยู่ค่ะ
อืม
อันนี้ยังไม่ประกอบ
ยังไม่ประกอบ
หยิบไว้ก่อน จ้า
นี่ก็มาฉีกใบกล้วยครับ มื้อนี้ก็ได้ไปขายปลาทู
ไปจ้าให้ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
จ้า
เออ
มันนี่มาซอยเพิ่นก่อน
นี่เจ้าของปลาทูบ้านโนนจำปา
อันนี้
ขายตลาดนัดทุกนัด
อันนี้ก็อีกลายหนึ่ง
อืม
พูดให้ตะแกะเบิ่งแน่ พูดแน่ นี่ให้ตะแกะเบิ่งแน่
แม่มาลีนะจ๊ะ
นี่ใส่ล่ะ
แม่มาลีพี่ฮุนเซนมา
เอาไปใส่ล่ะมัน
แม่มาลีพี่ฮุนเซนมา
นี่ฮิปโหยิบได้งามแล้ว นี่แหละพี่น้อง อุปกรณ์วัสดุ ที่มาเฮ็ดครับ
นี่ก็ใบตอง
หลายอย่างครับ ผู้ยิบก็ยิบครับผู้ประกอบประกอบ
งามบ่จ้า
งาม
คนเด้อจ้า
คนก็ คนก็มีแต่คนงามๆแล้วนี่ อืม เออ
อีสานบ้านโน่น
คนงามน้ำใจดีครับนี่นี่
อีสานบ้านโน่น
นี่นะ
อีสานบ้านเนินมา
อืม
อีสานบ้าน
เจ้าจะมาบอกคน
เอ๊ะอยากขอบคู่กับเกลือบอก
หาอีกคือเก่าเขาว่าเขาบ่ทันให้มา บ่บ่ยามจะมีหยังเขาก็ส่งกลับมาคือเก่าเขาก็ว่า คันเขาตรวจว่ามันได้เขาให้มาอยู่เลย
ลำใหญ่
มีหลายแบบหลายสีอยู่พี่น้องโอ้งามคักเลยลายอะ
ว่าไม่จานงาม
งามงามอีหลีครับ เนี่ย ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ๆนี่ตัวนี้งามก็ทุกอัน
เออ อืม คนละอย่างเลยงาม
เออมันงามคนละอย่าง
นี่อันนี้ก็งามนี่สลับสี
ตัวนี้มันงามนี่มันหลายสี
เออ เนี่ยเบิ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง
มันดีวะเนาะ
เออ อืม ครับอันนี้ก็จะให้เบิ่งหลายแบบหลายสีครับ เออ กระทง ว่าแต่ไก่ตัวใหญ่แต่ไก่อก เออรถเหยียบโอ้พอดีแล้วเออ อืม <laughs> การรถบ่ต่ำมาได้กินอีหลีแล้ว ครับหม้องนี้ก็เป็นหม้องที่ลอยกระทงครับ ลอยกระทงอันนี้เตรียมการไว้ครับ นี่ก็คือพัฒนาครับนี่ ดึงแหนขึ้นจากหนองครับ หม้องลอยกระทงครับหม้องลอยกระทงปีนี้ก็มีการแข่งเรือครับ
จัดจัดเงินที่พอเงิน
แข่งเรือชาวบ้าน
นี่คิดใน
ร่วมสนุกกันเด้อครับเฮฮากับการแข่งเรือครับ แข่งเรือชาวบ้านของเรานี่แหละครับ
เอาคือว่าสีว่า
นี่แหละแหนครับนี่เอาขึ้นมาแล้วครับ
ไอ้ลิ้นเหลาบ่ได้ให้ไปนั่งกัน
โมเมนต์ที่กลัวเลยเนี่ยไปเรียบร้อยเลย
เที่ยงทั้งนี้มันกว้างเราไล่มาแต่ผลเลย
เอาหมดแล้วเอาหมดแล้วเอาหมดแล้วก่อนกัน
เอาเอายังไปเกาะ
ว่างหนา
คือจะมันขาดมาดีเลย
ว่างหนาย่าบัดนี้เขาดึงมาพี่ ว่างว่างว่างจากจากนางล้านขึ้นไปพุ่นแล้วเขาดึงมาทางนี้บัด ดึงลากย่าแมนเขาดึงมาคืนนี้ก่อนดึงมาคืนนี้เสร็จเขาก็ว่างไม่หรอกไป
มาพี่ก่อน มากินไปสี่คนแล้วผมที่ไหนไป
มันจีโชก มันจีนกน้ำแข็ง เมาน้ำไหม ระวังขาด้วยหลังบาดขา
เอาเนี่ย
ไฟยังไงวะ
โอ้ย ไม่ตะปูไม่ตะปู โอ้ย เอาเป็นหน้าแต่สีแล้ว เอายังเจ้าเฮ็ดให้ข่อย เฮ้ย บ่ได้อ่ะบ่ได้ บ่ได้
ตอชโดไหมผู้ใด
เอาเตี้ยมันคือบ่น่ะ
โอ้ยไอ้บ่คือมันบอกวิธีกระดึงกัน
เฮ้ยสอง สามสองหนึ่งหนึ่งสอง
เฮ็ดบ่ถือหรอกเฮ็ดไปไป
หนึ่ง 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 หนึ่งสอง หนึ่งสอง อู้ปากมือ
ที่มาบอกแค่นี้ต้องมีไปที่
อย่าบอกน้ำก้น
มาแล้วปัด เอามาแล้ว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 
มาเร็วมา
เร็ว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 
มาเร็ว
แม่นเรามา
บ่มีจะมาขอ
เรามาเร็ว
โอ้ตอนนี้มาแล้ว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 
จะมาขอเลย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออมาแล้วบาดเทนี่ เออมาโดกับมาบาดทีพี่น้องเอ้ย
วันนี้ยังนั่งอยู่ด้วยนี่
เอาผู้ใดมามาขาข่อยอยู่นี่บ่
พี่มา
ผู้ใดมาขาข่อยอยู่
ครับตอนนี้ก็ ดึงแหนมาแล้วครับนี่ หอดฟังแล้ว ครับ
เดี๋ยว ไปไปโอ้ เจ้าเมื่อยบอก เจ้าเมื่อยบอก
แข่งคือมียังไม่ได้ดอกแต่เลยบ่แข่ง
ได้แข่งกับพ่อ บ่ได้ได้แข่งกับพ่อ บ่บ่ต้องเอาแค่เอาชนะเอาแค่ได้แข่งนะ
ได้แข่งกันบ่
เออเอาก็ได้แข่งกับ
ให้เรือเขามาเถอะจ้าบ้านี่
เรื่องไหนเนี่ย มันบ่ขาด
ดึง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 
หิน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 
ตกบวกนี่ยัง
มันเจอหิน
มันตกบวกมันตกบวก
มันเจอหิน
นานอยากจ้อย
โอ้ มันเจอหิน
เขาบอกเจอหินเจอหินเขาบอกเจอ
โอ้หิน โอ้พ่อหิน
เขาบอกเจอหินเจอหินเขาบอกเจอบอกเจอหิน
โอ้เจอหินใหญ่
เดี๋ยววันนี้วันนี้กินไปสิวัน
สารภาพแล้วครับผมให้หิน
เอาก้อนนี้ป่ะนี่
โอ้เมื่อย้อนหินนี่แหละ
ก่อนนี้ก็ได้ก่อนนี้
เอาดอนหน่อยนี่ก้อนนี้
การแข่งเหือและลอยกระทงครับ
แง่แล้วกับ มา ลอยกระทงเมา
ช่วงนี้ครับน้ำลึกแห้งครับ
สวดกระแห่
สี่เมตรครับประมาณสี่เมตร
แล้วมาสวดมนต์
เนี่ยเบื้องแหนมันยาวแห้งครับ
มาฉลองสวดดอกเงิน มื้อเจ้ากับฉันจะหันแล้วกันฉันจะหันลุงปอฉันจะหันแล้ว ที่หางกระแห่ต้นเงินไปวัด
เอาเสือกดึงครับ
แมน
เอาเสือกไปทิ่มลงอ่ะ
แมนอยู่
ซอยกันดึงขึ้นครับ นี่ก็มัดหินครับ ต้องนำหนัก
เราผู้เฮานี่เนาะ เจียเปียลูกพ่อคนสีภาษาเหลือมู่เฮาน้อยอย่างไรเนาะ
นี่แต่ผู้ว่างอยู่เนาะ
เรียนกลับมาจะได้ไปทางไหนตัวเอาเอาบริบวชคุณกติว่าตัวคืออยากได้ทุกไปบวชว่าเพิ่นกติว่าทุกคนก็บ่เนาะเออบวชที่กูว่าที่ว่าที่น้องเด็กว่าสามหมื่นที่ว่าอีกแหละ
เออกระเมฆไปบวชบ่สามมือแล้วเราตอกมุนนี่เลยแหละ ไปซื้อนั่นแหละ
เออนี่แหละนี่แหละดันไปมองนี้นี่แหละเอาซิวมานี่แหละลูก เขาว่าเขาขับด้วยกันแล้วเนาะว่าเขาไปของเขาคุณเท่าเดียวเขาก็ไปแบบได้เท่าเดียวแล้วดึงบอกบอกไกลเกินไป โอ้ย เอาลูกพัน เออ ถ้าเจ้ากระลัดมาเขากับรัดกันที่เดียวอยู่ตัวละเบื้องต้นนาน
ครับมาแล้วมาแล้ว
เอา หลาเลยนะมันน้ำล่มบันมันจะขาดแล้วก็หาลาเลยนะ ว่ามันมาล่มทางกองเนี่ย
โอ้ยข้าได้ขนาดเลยเว้ย
คนไทย ใจดีไหม
นี่แต่ไม่หรอ ว่าแม่กร้อนแบบ
โอ้ยครับ จ้าวุ้นเส้น มันรถทิ้งไว้เลยรถไถไว้ ต้องเอาครับ แต่ว่าเขาไล่กับพักคนนี้ เห็นเห็นรถเห็นหยังเห็นหมดแล้วหมดนี่ แต่ขนาดพวกอยู่ใช้ได้มีมันมันได้เลยเลย เพราะว่ารถถังมันยังอยู่ขั้นสองขั้นนี่มันเชียงไว้อยู่
ของของสามคัน
เออมันเชียงไว้
เอามาเลี้ยงไว้เต็ม แต่ว่ามันแต่รถ รถมันเอามาคูซื้อรถสตาร์ทรถ
รถมันสตาร์ทรถติดรถมันว่า ไล่เจอแล้วมันออกเจอแล้ว
ก่อนนึงพอแล้วขึ้นไปหรอก ก่อนนี้นึงไว้ก่อนเนี่ยพอพอจานพอ ก่อนนี้ลงส่งเขา
จักไปไหนอยู่
เอง
บ่มีดอกอะเฮ็ดจะได้เนาะเออ
บ่เกี่ยวแล้วเนาะ
ต้องการแก่กันบ่วะ
บ่ได้แก้
นี่แก่กันบ่ แก่วะ
ไปสิกล้าแกงอบตเนาะ
ไว้กาแกงเอาต่อ
ค่อยนั่งซื้อแม่อัน
อยากเสียเรากันเนาะเบาลี่เนาะ
เออตาหลังบ่มี
โอ้ยเนาะก็บอกสิเนาะ
คือประมาณแดง
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เออมาแล้ว
มาแล้วมาค่ะ มาแล้ว
แต่ที่ใช่มันคือผมมานั่งแดง พอแล้ว ๆหลังพอแล้วทางนี้พอแล้วสร้างพอแล้วทางนี้
อะไร โอ้ยนะ
คุณเส้นเอ้ยเร็วท่านั้นเอามาเนี่ยมาหลายหลายนี่
โอ้สู่พม่าไม่ได้ดอกพวกไทย
ไอ้ขมิ้นอยู่ไอ้ขมิ้น
บ่พวกไทยพวกมันนั่นอันนี้มีพวกพม่า
แดงอีก
พวกพม่า
มันยังดึงเท่ข่อยดึง
โอ้นั่น มันว่าตาข่อยอันบ่มีตาหลังบัดมัน
ยังไม่ดึงเท่ข่อย
มีข่อย
เอ๊ะบาดนี้ดึงเท่ข่อยเนาะ
กูก็ไม่ดีก็เลย
มาแล้วสิมา ไป มาแล้วสิมาสิมา
ว่าแต่มึงดีมึงดี
ไปแล้วพี่ โลกเขาจะพาเนี่ยไปแล้วพี่
แม่บ้านพี่ไปออกสัมผัส
บ้านที่บ้านแหละ บ้านวินเฮาแหละ
บ้านกูรูดนั่นละนี่อยู่ไปกินบ้านกูรูดกินบ้านของมึงบ้านกูรูดบ้านพูดนี่ไปกินกันบ้านบ้านอย่างก่อน บ้านกูรูดบ้าน
บ้านอันนั้นมันก็ใกล้กันนั่นแหละ
โอ้ยละพี่มันอยู่พี่รถไปกินสัมผัส ไม่ได้ก็เงาไปได้เลยแถวบ้าน
นี่ก็ เราคนนี้คนนี้ ทุกแห่งผู้คนคนเอาหลังคนนี้ นางมือเคย เขาหลวงได้ตาลีก็ไปเขาหลวงเนาะ น้องขึ้นตาลีนอนวะตาลีก็ตลาดนอนหลวง ก็คือเปี้ยมาก